เวลาเราขับรถบนถนนเนี่ยคุณหยกฮะ
ค่ะ
นะครับเราเห็นบ่อยๆนะที่รถนะครับรถขนน้ำเขาจะฉีดน้ำนะฮะฉีดต้นไม้อยู่ที่เกาะกลางถนน
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือจังหวะมองไกลๆเนี่ยถ้าขับไปทางตรงนะครับจะเห็นแต่ว่าจังหวะที่เราขับมาขึ้นสะพานพอลงสะพานปุ๊บเนี่ยไปเจอรถฉีดน้ำ
อ๋อ
นะฮะมันหลบไม่ทันอย่างคันนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยขับรถกระบะมานะครับเนี่ยมาปกติก็อาจจะเร็วหน่อยนะครับพอขึ้นสะพานปั๊บลงปั๊บเนี่ยเจอรถเป็นรถบรรทุกน้ำ ฉีดน้ำอยู่นะครับเอาไม่อยู่ฮะเขาเรียกว่าเนี่ยหักหลบหักหลบปั๊บเนี่ยรถตกคลองเลยนะและเขาก็ตั้งสตินะครับพยายามที่จะทุบกระจกรถตัวเองแล้วก็เอาตัวเนี่ยออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัยนี่เห็นไหมนี่นะครับเป็นภาพที่น่ากลัวมากเลยเมื่อตอนประมาณสักตีหนึ่งเกือบตีสองเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมานี่นะครับตำรวจนะฮะหน่วยกู้ภัยไปตรวจสอบเหตุเป็นอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งตกลงไปในคลองระบายน้ำริมถนนวิภาวดีรังสิตช่วงปากซอยวิภาวดี
โอ้
46 อยู่ที่เขตจตุจักรในกรุงเทพมหานครเนื่องจากไปรับแจ้งบอกว่ามีรถกระบะเนี่ยนะตกลงไปในน้ำจนเกือบจะมิดคันเลยหน่วยกู้ภัยก็ไปตรวจสอบพยายามลงไปช่วยเหลือเพราะคิดว่ายังไงเสียนะครับก็มีคนติดอยู่ข้างในแน่ๆว่าอย่างนั้นทีนี้ ไม่นานนะฮะก็เจอนายชวลิตบริบาลบุญนะฮะออกมาแสดงตัวอยู่ข้างบนนะฮะอยู่บนฝั่งแล้วบอกว่าผมนี่แหละนะครับเป็นคนขับรถคันนี้นะครับสภาพที่ตกลงไปได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะผมไม่อยากไปโรงพยาบาลหรอกบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นว่าอย่างนั้นทีนี้กำลังรอรถยกมายกอยู่เขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นไงมาไงเนี่ยถึงขับรถมาแล้วก็ตกลงไปในคลองเนี่ยนะครับเจ้าตัวนี่บอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยนะขับรถมาจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกำลังจะกลับบ้านขับมาตามถนนวิภาวดีรังสิตมุ่งหน้ากลับบ้านพักย่านถนนรัชดาเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุมีเนินสะพานข้ามคลองระบายน้ำยอมรับว่าก็ขับมาเร็วระดับหนึ่งว่าอย่างนั้นทันทีที่ลงเนินสะพานฮะเห็นรถน้ำของเขตจตุจักรเนี่ยกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่เบรกไม่ทันฮะ คือถ้าหากว่าไม่หักหลบได้ชนแน่ๆก็เลยหักหลบฮะหักหลบปั๊บเนี่ยรถเสียหลักตกลงไปในคลองตอนนั้นยังติดอยู่ในรถนะตกใจมากเลยแต่นับ1ถึง3ตั้งสติเลยนะครับตั้งสติหาของในรถเนี่ยไปหยิบของได้ก็ทุบกระจกทุบกระจกกระจกแตกแล้วก็ออกมาจากตัวรถได้อย่างปลอดภัยอ้าวฟังเสียงเขาเล่าให้ฟังหน่อย
พอดีผม ขึ้นเนินตรงสะพานนะครับ แล้วโผล่หน้ามาเจอรถ กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ครับ ก็เลยหักหลบแล้วน่าจะล้อหน้ามันลอยครับ มันเลยสะบัดก็เลยไปลงตรงนี้ครับมันพอมันหักหลบเสร็จมันก็ ควบคุมรถไม่ได้ครับมันก็พอตกลงไปเสร็จปุ๊บถุงลมมันก็ทำงาน แล้วตอนนั้นอ่ะผมก็คิดอะไรไม่ออก ผมก็เลยควานหาของที่อยู่หลังเบาะครับ พอดีไปเจอด้ามร่มกับมีดไอ้ถางป่าครับก็เลยทุบกระจกรถ
นี่นะฮะสติล้วนๆว่าอย่างนั้นสติล้วนๆคือถ้าหากว่าไม่หักหลบจะต้องชนรถน้ำแน่ๆก็เลยหักหลบหักหลบปั๊บรถตกคลองเลย
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ตั้งสติทุบกระจกออกนะครับทีนี้ถามว่าจะเอาผิดใครไหมบอกว่าไม่ ผมไม่เอาผิดใครหรอกนี่นะฮะไม่เอาผิดใครเลยนะครับเป็นเพราะผมเองเนี่ยฮะแล้วก็รถผมก็ตกลงไปในคลองไม่ทำให้รถเรียกว่าทรัพย์สินของหลวงเสียหาย
อื
ก็รอรถยกนี่จ้างรถยกมายกเองเลยเอาไปซ่อมเองนี่นะฮะโอ้โหเห็นไหม
ม รดน้ำลงสะพานแล้วเจอจ๊ะเอ๋เลย
จะเอเลย
หลบไม่ทันก็หักหลบเบรกไม่ทันก็เลยหักหลบแบบนี้
มันหลบไม่ทัน